สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกคนของให้โชคนะคะ คลิปนี้ก็พบกับให้โชค channel นะคะค่ะ ก็ให้โชคมาวันนี้นะคะ ก็มีโชคนะคะมาบอกนะคะ ก็คือว่าในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม ก็คือได้ไปทำความสะอาดที่ทำงานนะคะ และตรงตรงข้างๆที่ทำงานของให้โชคก็จะมีศาลเจ้าปู่นะคะ ที่ท่านคอยปกปักรักษานะคะ ผู้คนในหมู่บ้านนะคะ ให้อยู่ดีมีสุขร่มเย็นนะคะ ค่ะให้โชคจะเล่าให้ฟังว่านะคะ ก่อนหน้านั้นนะคะ ท่านผู้ชมก่อนหน้านั้นนะคะ มีคนน่ะถูกเป็นแสนนะคะ เอ่อ เขาได้สองแสนค่ะ วันนั้นนะคะ ก็มีการเลี้ยงท่านเจ้าปู่นะคะ เพื่อตอบแทนคุณนะ ถ้าถ้าใครมีเรื่องเดือดร้อนหรือว่าอยากให้ท่านช่วยเรื่องอะไรนะคะ ก็ไปขอท่านนะคะ ท่านก็จะช่วยนะคะ ก็ให้โชคนี่เชื่อสุดใจเลยนะคะ ตอนหนึ่งนะคะที่ตรงนี้นะคะ ตรงที่เป็นหญ้าเนี่ย ตอนหน้าฝนนะ ตอนที่เป็นหน้าฝนนะ มันจะมีน้ำท่วมนะคะ ท่านผู้ชมตรงนี้เนาะ แล้วช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่อ่ามันเป็นโควิดนะคะ เป็นโควิด ยังไม่ได้เปิดเรียนนะคะ ก็เอาข้าวนะคะ มาแจกเด็กๆที่โรงเรียนเนาะ เสร็จแล้วนะ ให้โชคนะเอากุญแจไว้ที่เก้าอี้นั่งนะคะ เสร็จแล้วพอเอากุญแจไว้ที่เก้าอี้นั่งนะ แล้วพอจะกลับบ้านกุญแจหายไปค่ะท่านผู้ชม กุญแจหายไม่มีกุญแจไม่เห็นกุญแจเลยค่ะ คิดนะคะว่าเฮ้ยสุนัขมันมาหยอกกันแถวนี้แล้วมันคาบไปหรือเปล่านะคะ หรือว่าเด็กเอาไปหรือเปล่านะคะ คิดไปต่างๆนานานะคะ ท่านผู้ชม หายังไงก็หาไม่เจอนะ กุญแจรถของให้โชคนะคะ หายังไงก็หาไม่เจอนะคะ ทีนี้ พอข้ามไปวันหนึ่งนะ ท่านผู้ชม ข้ามไปหนึ่งวันเลยนะ ก่อนหน้านั้นก็คือตอนประมาณ สามสี่ โมงนะคะ ก็ขอเจ้าปู่นะคะ อ้อนวอนขอเจ้าปู่นะ ขอให้เห็นกุญแจรถของลูกด้วยเถิดนะคะ คิดพิจารณาอยู่ว่าจะทำยังไง กุญแจมันเป็นกุญแจรีโมท เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วให้โชคก็เลยขอปู่ ขอให้เห็นกุญแจรถด้วยเถิด ทีนี้ก็เลยขี่รถไปเอากุญแจสำรองก่อน เพราะว่ากุญแจตัวจริงน่ะ มันหาไม่เจอ ตุ๊กตาตัวใหญ่มากนะกุญแจน่ะนะ แต่ว่าดันหายท่านผู้ชม หาหมดแล้วนะที่หนองน้ำหาอะไรหาหาหมดเลยนะ ไม่เจอค่ะท่านผู้ชม แล้วทีนี้พอ ตอนเย็นของวันนั้นให้โชคก็เลยไปวัด ไปวัดก็เลยถามว่ากุญแจหนูน่ะจะเห็นไหม ท่านบอกว่าเห็นอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าอยู่ตรงไหนนะคะ ให้โชคก็ทำยังไงดีอ่ะ ก็มานอนอยู่นานะคะท่านผู้ชม ตอนกลางคืนน่ะ เพื่อนก็ไปหาให้นะ เผื่อมันจะมีในหนองน้ำหมาเอามาอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ไม่เจอนะคะ แล้วทีนี้ให้โชคก็เลย มันไปนอนที่นานะ ไปนอนที่นารอ คิดอยู่ว่าจะทำยังไงเนี่ย หากุญแจไม่เจอละจะไปปั๊มกุญแจอะไรยังไงที่ไหนนะคะ เสียดายมากรถซื้อยังไม่ถึงสองปีแล้วกุญแจมาหายนะ ท่านผู้ชมคิดดูนะ ตอนนั้นทะเบียน รถสี่หกสี่ห้านะ ทะเบียนรถให้โชคนะคะ แล้วงวดนั้นเลขมันก็ออกสี่หกด้วยนะคะ เลขเลขออกทะเบียนรถของให้โชคนะ ออกสี่หก แล้วทีนี้ สามโมง เพื่อนโทรมาค่ะท่านผู้ชม เฮ้ยกุญแจแกเห็นแล้วเนี่ย เฮ้ยอยู่ไหนวะกุญแจ เฮ้ย มันอยู่หนองน้ำนั่นแหละค่ะท่านผู้ชม มีคนไป เขาเรียกไปอะไรอะ ไปหาไปหาลูกออสนะ บริเวณนั้นนะ เอา เอาสวิงเอาอะไรไปช้อนลูกออสนะคะ ทีนี้เขาเลยอะไรขาวๆอ่ะ อะไรขาวๆตรงน้ำ เขาก็เลยไปดู พอเอาสวิงไปตักขึ้นมา เฮ้ยมันเป็นกุญแจรถของให้โชคอ่ะ เฮ้ยดีใจสุดๆเลยอ่ะ ท่านผู้ชม ดีใจที่สุดเลย แล้วตอนนั้นเนาะให้โชคโชคดีแล้วเนาะได้กุญแจมาเนาะ แล้วก็เลขงวดนั้นก็ออกทะเบียนรถของให้โชคนะ สี่หกนะคะ แล้วทีนี้ ให้โชคก็เลยไปตอบแทนคุณปู่นะคะ แล้วก็ไปเจอนะคะ เจอคุณน้านะคะที่ ไปไปถวายเลี้ยงตอบแทนคุณเหมือนกันนะคะ ก็เลยว่า เออไปทำอะไรมาเหรอคะ แกบอกว่าแกโชคดี แกโชคดี แกได้เลข เอ่อ งวดนั้นแกได้สิบสี่นะคะ แกได้สิบสี่ เฮ้ยทำยังไงอะถึงได้อะ แกบอกว่าแกมาปลูกต้นไม้นะคะ ตอนนั้นมันเป็นกิจกรรมรณรงค์ต้นไม้ของอสมนะคะ ปลูกตรงหน้าศาลของปู่นะคะ ก็เลยขอปู่นะคะ เหนื่อยถางหญ้ามาเหนื่อยแล้ว ก็เลยนั่งมาขอปู่ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ ปรากฏว่าแกฝันนะคะ สองคืนติดเลยนะ บอกว่าออกสิบสี่นะคะ ท่านผู้ชมแกได้สองแสนน่ะ จากความฝันนะ ให้โชคก็เลยแบบ เฮ้ย เนี่ย ถ้าบุญมันถึงเขาก็ได้เนาะ เออ ถ้าบุญมันถึงเขาก็ได้ ได้สองแสนก็เขาเอา คุณน้าคนนั้นก็เอาหัวหมูนะคะ มาเลี้ยงนะคะ ซึ่งเป็น เอ่อ ซึ่งเป็นความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคลนะคะ แล้วก็ส่วนของท้องถิ่นนะคะ อันนี้คือบอกตรงๆเลยว่าเป็นความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคลนะคะ ทีนี้นะคะทำไมให้โชคถึงเอาลงคลิปนี้นะคะ ตอนที่ให้โชคพัฒนาอยู่นี่นะคะ ก็คือว่าวันนี้ก็เป็นวันดีนะคะ ก็ใจใกล้เปิดเรียนแล้วเนาะก็เลยพากันมาพัฒนาทำความสะอาดเนาะ แล้วมันก็มี เพื่อนนะคะที่ย้ายมาอยู่ด้วยใหม่ แล้วก็มีพี่นะคะที่ย้ายมาอยู่ด้วยใหม่ พี่คนนี้นี่มีโชคลาภทุกงวดเลยนะคะ ติดติดกันเลยปีนี้นะคะ เอาลองดูนะคะ ลองดูแล้วกัน ลองดูเผื่อจะเป็นโชคเป็นลาภนะคะ แกไม่เคยมาเลยนะคะ มามาครั้งแรกเลย ให้โชคก็พาทำความสะอาดเลยนะคะ มาพัฒนาเลยนะคะ มาครั้งแรกเลย ก็เลยมาพัฒนานะคะ มาถางหญ้า มากวาดพื้นขัดพื้นนะคะทำความสะอาดนะคะ แล้วพี่เขาก็เลยบอกว่าขอโชคขอลาภกับปู่น้อยอย่างนี้นะคะ ท่านผู้ชมคะ มันมีต้นไม้ต้นหนึ่งแล้วพี่เขาก็ขออนุญาตตัดนะคะ เพื่อให้แบบว่าสะอาดแล้วก็ร่มรื่น พี่คนนี้แหละค่ะ แล้วเสร็จแล้วนะคะ ท่านผู้ชมกลางคืนแกฝัน ฝันว่าท่านบอกว่าออกหกสองนะคะหกสองอ่ะลองเสี่ยงดูนะคะ ท่านผู้ชม ก็ไม่แน่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ว่าท่านจะเมตตานะคะ ลองดูเผื่อเรานะคะ มีโชคมีลาภนะคะ ปกติพี่เขาก็จะถือเคล็ดนะคะ ถ้าไม่ถามพี่เขาก็จะไม่บอกนะคะ อันนี้ถามนะคะ พี่เขาก็เลยบอกได้นะคะอะลองดูนะคะ ท่านผู้ชม เผื่อจะมีโชคมีลาภนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ให้โชคจะมาบอกอีกนะคะ เอาเป็นว่าให้ท่านผู้ชมเฮงๆปังๆรวยๆนะคะ ส่งท้ายปีต้อนรับปีใหม่ด้วยค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ